สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kumuang Property นะคะ กลับมาพบกับเจนอีกเช่นเคย วันนี้นะเจนมีบ้านดีๆนะคะ โครงการบ้านดีๆเนี่ยจังหวัดเชียงใหม่มาแนะนำกันอีกแล้ว และบ้านที่อยู่ด้านหลังของเจนนะคะ เป็นบ้านแบบว่าสไตล์ญี่ปุ่นเลยแบบว่ามูจิมูจิมินิมอลมากๆเลยนะคะ ซึ่งบ้านของโครงการนี้นะคะ จะอยู่ในส่วนของตำบลท่าวังตาลอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ แต่ไม่ได้ไกลจากทำเลอำเภอเมืองเชียงใหม่มากมายเท่าไหร่เลย ตรงนี้นะคะจะใกล้กับถนนวงแหวนรอบสองเนี่ยเพียงสองกิโลเมตรเท่านั้น แล้วก็ไปวงแหวนรอบสามเนี่ยเพียง สองร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ เดินทางเนี่ยเข้าตัวเมืองหรือไปสนามบินเชียงใหม่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ แปดจุดห้า กิโลเมตรนะคะ หรือเพียง ยี่สิบ นาทีเท่านั้น ใครที่มองหาบ้านทำเลนี้นะ เจนบอกว่าตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ และบ้านของเรานะคะจะมีอยู่ประมาณ แปดถึงเก้า หลังเลยนะตอนนี้นะ ซึ่งกำลังอยู่ระหว่างก่อสร้างเป็นบางส่วน แล้วก็จะมีแบบบ้านอยู่ สาม สไตล์นะคะ จะเป็นบ้านที่อยู่ด้านหลังเจน เป็นบ้านชั้นเดียว ทรงมูจิมินิมอล งานไม้แบบว่าน่ารักน่ารักเลย แล้วก็จะเป็นสไตล์ บ้านชั้นเดียวที่เป็นนอร์ดิกมินิมอลนะคะ และ สอง ชั้นค่ะ เนื้อที่ดินของเราเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าสิบ ตารางวาในราคาเริ่มต้น สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท จนไปถึง เก้าสิบเอ็ด ตารางวาค่ะ สามารถอัปเดตตารางราคากันได้เลย ส่วนฟังก์ชันแบบแปลนภายในเนี่ย พื้นที่ใช้สอยของเรานะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตร และก็จะมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ เดี๋ยวเราไปรับชมภายในพร้อมกันนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมวิดีโอภายในนะคะ ขอคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กด See First เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของทางเราด้วยค่ะ มาดูรูปแบบตัวบ้านตั้งแต่ทางเข้าหน้าบ้านก่อนเลยนะคะ รั้วของเขานะจะเป็นรั้วที่ตกแต่งด้วยบล็อกช่องลมนะคะ ตรงนี้นะเพิ่มงาน detail ของบล็อกช่องลมเข้ามา เป็นรั้วรอบขอบชิดนะสีขาวเลย ซึ่งตัว แบบแปลนฟังก์ชันสไตล์ของเขาเนี่ยจะเป็นโซนแบบว่าตัวบ้านจะเป็นตัวหน้ากว้างแต่ไม่ได้ลึกนะคะ ตรงนี้นะจะได้ความหน้ากว้างแล้วก็รู้สึกว่าบ้านอะหลังใหญ่มากขึ้น ในส่วนทางนี้นะคะจะเป็นทางเข้าของบริเวณพื้นที่โรงจอดรถ ซึ่งเจนจะบอกว่าโรงหลังคาจอดรถเนี่ย detail งานของเขาเนี่ยสวยงามมากเลย เขาดันเพดานหลังคาเนี่ยยกสูงขึ้นไปเลยนะคะ แล้วก็ตกแต่งตัวไม้เทียมนะคะ เป็นตัวงานไม้เข้ามานะ mood and tone ตัวบ้านนะเพิ่มความญี่ปุ่นญี่ปุ่นเข้ามาอีกด้วยนะคะ ส่วนโซนบริเวณพื้นผิวโรงจอดรถเนี่ยจะเทเป็นแบบคอนกรีตเพียวๆเลย เราสามารถตกแต่งเป็นกระเบื้องลายไม้ หรือว่าจะเทเป็นคอนกรีตสแตมป์พิมพ์ลายเข้ามาเพิ่มเติมนะ แต่ก็ยังรองรับพื้นที่จอดรถเนี่ยได้ถึง สอง คันเลยค่ะ ในส่วนตรงนี้นะ ติดตั้งไฟกิ่งของตัวรั้วบ้าน แล้วก็กริ่งสัญญาณเรียก ในบ้านให้เรียบร้อยเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะ พื้นที่ ห้าสิบ ตารางวาเนี่ย ตัวบ้านเนี่ยเขาตั้งไว้เนี่ยยังมีในส่วนของพื้นที่สีขาวในการปูสนามหญ้าด้านข้างบ้านเข้ามา จุดที่ตกแต่งเพิ่มความญี่ปุ่นญี่ปุ่นเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของโซนด้านหน้าบ้านนี่เลย ตรงนี้นะคะของเขาอ่ะจะทำมาเป็นโซนตรงนี้ตีขอบตัว ปูนนะคะ เป็นวงโค้งทางนี้นะ เพิ่มความ detail ละเอียดงานไม้ระแนงไม้ตรงนี้เข้ามานะคะ เพิ่มความสวยงามด้วย แล้วก็เพิ่มความเป็นส่วนตัวเป็น privacy มากขึ้นนะคะ โครงการบ้านของเราเนี่ยนอกจากจะตกแต่งบ้านสวยงามแล้ว ยังจะปูสนามหญ้าตกแต่งต้นไม้นะคะ ให้ความร่มรื่น ให้พื้นที่สีเขียวเพิ่มมากขึ้นนะ ตรงนี้ก็ยังมีบริเวณพื้นที่สวนด้านหน้าบ้านเข้ามานะคะซึ่งการจัดวางตำแหน่งตัวบ้านเนี่ยก็คือค่อนข้างลงตัวกับตัวหน้าที่ดินในพื้นที่ ห้าสิบ ตารางวาเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันภายในบ้านนะว่าแบบแปลนฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำเขาจัดวางตำแหน่งอย่างไรกันบ้างตามเจนไปพร้อมกันเลยค่ะ ตำแหน่งทางเข้าหน้าบ้านทางหลักนะคะ ตรงจะเป็นตำแหน่งทางเข้าทางนี้นะ จะเป็นเฉลียงหน้าบ้านที่ปูกระเบื้องอ่ะลายไม้ที่เป็นแบบว่าสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ช่วงเย็นๆเนี่ยเรามานั่งเล่นด้านหน้าบ้านทางเฉลียงนะ ได้มองร่มเงาได้มองท้องฟ้าตรงเนี้ยก็สบายตารู้สึกแบบว่าสดชื่นไปอีกแบบนึงนะ สีโทนบ้านของเขานะคะ จะไม่ได้เป็นสีขาวแบบว่าสะอาดสะอ้านจนเกินไปนะ จะออกเป็นโทนสีขาวไข่นะคะ แล้วก็ให้เข้ารับกับตัวกรอบอลูมิเนียม ประตูทางเข้าบานเลื่อนของเราด้วย ซึ่งเป็นสีชานะ เราเข้ามาดูตำแหน่งภายในบ้านกันพื้นที่ใช้สอยของเขาจัดวางฟังก์ชันอย่างไรกันบ้าง เข้ามาปุ๊บนะคะ ในตัวพื้นที่แบบแปลนฟังก์ชันของเขาเนี่ยเข้ามาปุ๊บจะเป็นในส่วนของโซนห้องรับแขก หรือว่าโซน living area ที่ไว้ทำกิจกรรมภายในครอบครัวนะ แต่ก็จะดันทางส่วนของห้องนอนไปอยู่ฝั่งนู้นของสามห้องนอนเลย โซนตรงนี้ก็จะ หน้าต่างช่องแสงของเขาเนี่ยก็เข้ามาอย่างพอดีเลยทางทางนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูสามห้องนอนกันดีกว่า จะมาเป็นโซนทางนี้เลย ซึ่งของเขาจะซอยห้องออกมา ตามรูปหน้าที่ดิน ทางนี้จะเป็นห้องนอนห้องเล็กนะคะ ห้องนอนห้องเล็กของเขาอะไซส์อะจะอยู่ที่สามคูณสี่เมตรนะ ก็ถือว่าจัดวางอะได้ตัวเตียงนะคะ king size หรือว่าจะสามฟุตตรงนี้นะคะ รองรับได้หมดเลย หน้าต่างช่องแสงของเขาก็ติดตั้งมาให้กำลังพอดีเลยนะคะ ที่สำคัญก็ยังจะมีตัวมุ้งลวดเข้ามาให้เรียบร้อยด้วย แล้วก็ติดดวงไฟดาวไลท์นะคะ ส่วนสีภายในตัวบ้านเนี่ยจะเป็นสีโทนขาวสะอาดตาเลย แล้วก็เป็นสีโทนเดียวกับตัวประตูของเรานะคะ ตรงนี้นะ ถัดมาค่ะอีกห้องนอนหนึ่งไม่ได้อยู่ห่างอะไรไกลกันมากเลยทางนี้เลยค่ะ ซึ่งอยู่ติดทางเดียวกันเลย เจนมองว่าครอบครัวเหมาะกับครอบครัวแบบ single family นะ ขนาดหรือว่าจะเป็นสาวโสดหนุ่มโสดตรงนี้ก็เหมาะนะคะ เราอาจจะจัดวางมาเป็นแบบว่าห้องแต่งตัวเองเลยก็ได้ หรือจะจัดเป็นห้องออกกำลังกายโยคะก็ว่ากันไปเนาะ หรือว่าจะเป็นแบบว่าครอบครัว คุณพ่อคุณแม่คุณลูกอะไรประมาณนี้ก็กำลังพอดีนะคะ จัดวางเตียง ตู้โต๊ะเครื่องแป้งอะ่ะ เจนถือว่ายังไม่ได้แน่นเนาะ วัดจากตัวเจนที่อยู่ในไซส์สามคูณสี่นะ ประมาณกำลังพอดีเลย แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูห้อง master bedroom กัน ที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นห้อง master bedroom ซึ่งไซส์ของเขาอ่ะจะใหญ่กว่า สอง ห้องแรกที่เจนพาชมนะ ตำแหน่งของห้องเนี่ยจะอยู่ทางด้านหน้าบ้าน ซึ่งหน้าต่างช่องแสงของเขาอ่ะจะเป็นตัวบานจะเป็นแบบยาวนะคะ ซึ่งหน้าต่างของเขาก็จะเปิดปิดสไลด์ติดตั้งมุ้งลวดมาให้ด้วย ส่วนตรงนี้เราก็จะมองเห็นในส่วนของพื้นที่โรงจอดรถแล้วก็หน้าบ้านเผื่อมีเพื่อนบ้านมาหรือว่าพัสดุมาส่งหรือว่าอะไรใดๆนะ อันนี้เรามองมองเห็นได้ชัดเลย จะได้มองเห็นวิว take แบบ take view ต้นไม้ take view ระแนงของเรามองแบบว่าสวยๆกันไปนะคะ และสำหรับห้องนี้นะก็ยังมีอีกหนึ่งห้องน้ำในตัวนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายสำหรับคนอยู่อาศัยในบ้านได้มากขึ้น ถัดมานะคะจะเป็นห้องน้ำที่ใช้ในส่วนตัวจะเพิ่มความสะดวกสบายของสำหรับผู้อยู่อาศัยห้องนี้มากขึ้นนะคะ ห้องน้ำส่วนตัวเลย ซึ่งการตกแต่งลายกระเบื้องของเขาเนี่ยปูชิดถึงขอบเพดานเลยจะสังเกตนะว่าบ้านหลังเนี้ยเขาดันเพดานยกสูงไปนะคะ สูงไปนี่คือดีนะ คุณผู้ชมรู้สึกโปร่งโล่งดูไม่อึดอัดคับแคบนะคะ ตรงนี้นะลายกระเบื้องของเขา mood and tone เนี่ยจะมาในโทนสีลายหินอ่อนสีขาวนะคะ ส่วนตัวพื้นเนี่ยจะเป็นพื้นผิวลายกระเบื้องสีโทนน้ำตาลนะ ติดตั้งแบรนด์สุขภัณฑ์มาในแบรนด์คาซ่านะคะ อ่างล้างมือชักโครกนะคะ กระจกติดตั้งมาให้ด้วย ก็จะมี rain shower กับตัวฝักบัวควบคู่มาให้นะ ส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าอันนี้จะเป็นของผู้อยู่อาศัยรายใหม่หรือเจ้าของรายใหม่นะคะอันนี้เข้ามาติดตั้งเพิ่มเติม ส่วนทางนี้จะไม่ได้มีแบ่งกั้นโซนแห้งเปียกนะ แต่เรามี step โซนแห้งเปียกไว้ สามารถติดตั้งกระจก temper ในอนาคตได้ หรือว่าบางคนก็อยากจะเปิดปิดเป็นม่านอันนี้ได้สบายๆเลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องครัวกันบ้างเนาะว่าเอ๊ะ อยู่โซนทางไหนมาถึงก็มาเจอห้องนอนเลยไปเลยค่ะ จากโซน living area เดินตรงเข้ามานะก่อนถึงห้องครัวนะคะ จะเป็นในส่วนของห้องน้ำที่ใช้ในส่วนกลางนะคะ ซึ่งห้องน้ำห้องเนี้ย mood and tone สีเนี่ยก็จะเป็นในโทนเดียวกับห้องน้ำเมื่อสักครู่นะคะ แบรนด์สุขภัณฑ์ของเขาที่ใช้เนี่ยจะเป็นแบรนด์คาซ่านะ ส่วนโซนแห้งเปียกเนี่ยเราก็จะแบ่ง step ไว้ให้ละ ติด rain shower มาให้ควบคู่กับฝักบัว แล้วก็ติดตัวปลั๊ก service มาให้เรียบร้อยเลยนะ ถัดมานะคะออกจากห้องน้ำที่เป็นส่วนกลางแล้วอ่ะต่อเนื่องมาเลยก็จะเป็นในส่วนของห้องครัว ซึ่งห้องครัวตำแหน่งของเขาเนี่ยจะอยู่ แบบว่าถัดมากับส่วนของพื้นที่โรงจอดรถด้านหน้าเลย เขาก็จะมีกระจกเป็น detail ให้รู้สึกว่าไม่อับแสงจนเกินไปนะคะ มีช่องแสงตรงนี้เข้ามา ซึ่งทางเนี้ย บางทีห้องครัวเราอาจจะปรุงอาหารกินฉุนไปนะคะ แล้วเปิดอากาศระบายได้นอกจากอนอกจากช่องแสงหน้าต่างทางตรงเคาน์เตอร์ครัวแล้วเราก็ยังเปิดระบายทางนี้ได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งบ้านของโครงการนี้ตัวเคาน์เตอร์ครัวของเขานะคะ ก็จะมีซิงค์ล้างจานมาให้อีกหนึ่งหลุมเลยตกแต่งตัวเคาน์เตอร์เป็นแบบว่าตัว top เป็นกระเบื้องมาให้นะคะ ตรงนี้แล้วก็ยังจะมีตัว ตรงเคาน์เตอร์เปิดปิดมาให้ด้วยเลยนะคะ ส่วน ตู้ control ไฟฟ้าเราจะติดตั้งมาให้ในส่วนของด้านหลังของห้องครัวนี่เอง แล้วก็ถัดมาจากห้องครัวก็จะเป็นในส่วนของโซนซักล้างค่ะ ซึ่งถัดจากห้องครัวมาในส่วนของด้านซักล้างนะคะ ตัวรั้วขอบชิดของกำแพงเนี่ยก็จะอยู่ที่เมตรยี่สิบเลยนะคะ ทางนี้นะ ถ้ายังรู้สึกว่ายังไม่เป็นความ privacy ไม่เป็นความส่วนตัวเราสามารถติดตั้งต่อเป็นระแนงม่านบางตาตรงนี้เพิ่มเติมมาได้นะคะ ส่วนด้านหลังบ้านเนี่ยที่เป็นโซนซักล้างของเขาก็จะเทเป็นในส่วนของพื้น พื้นปูนคอนกรีตมาให้นะ แล้วก็จะมีตัวก๊อกนะคะ ที่ติดตั้งไว้รองรับเครื่องซักผ้ามาให้ด้วย แล้วก็ตัวปลั๊กนะคะ กล่องกันน้ำมาให้ด้วยไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเติมในสำหรับของเจ้าของรายใหม่เลย แล้วก็ยังจะมีตัวถังเก็บน้ำสำรองนะคะ และปั๊มน้ำมาให้ด้วย เดี๋ยวเจนพาเดินรอบบ้านกันนะว่าความรู้สึกของบ้านไซส์ห้าสิบตารางวาเนี่ยมันรู้สึกเป็นยังไงจริงๆอ่ะไม่ได้แบบ ดูว่าเป็นไซส์เล็กเลยแต่อยู่ที่การจัดวางฟังก์ชันตำแหน่งของ โครงการนั้นๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของเรื่องสุขาภิบาลบ่อเกิดถังบำบัดนะคะ ทางโครงการทำรองรับไว้ให้หมดละ อยู่ในส่วนของด้านหลังบ้านนะ มีระบบกำจัดปลวกอันนี้ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย แล้วเราก็มาเจอกับตัวไฮไลท์ของบ้านเรานะ ที่เป็นตัวไม้ระแนงทางนี้นะคะ ที่เพิ่มความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นขึ้นมานะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวไม้เทียมนะคะ ที่ตกแต่งลวดลายระแนงไว้ให้นะ ซื้อบ้านความเป็นญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ก็จะเหมาะอีกแบบหนึ่งสำหรับบ้านสไตล์ใหม่ที่ใครกำลังมองหานะ แล้วเราก็มา จบกันที่ด้านหน้าบ้านนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ พอจะตอบโจทย์สำหรับใครหลายคนไม่ว่าจะเป็นรูปแบบสไตล์นะคะ ฟังก์ชันแบบแปลนนะ โทนสี ความคุณภาพในส่วนของวัสดุ หรือว่าไม่ว่าจะราคาทำเลนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถนะคะติดต่อสอบถาม มาทางเบอร์หรือว่า inbox ทางเพจ YouTube แล้วก็ลิงก์ Line Official ของทางเจนได้เลยนะคะ ทางเรายินดีให้คำปรึกษาและแนะนำสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านหลังที่ หนึ่ง สอง สาม ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นใน type ของบ้านชั้นเดียวก่อน เดี๋ยวถ้าบ้าน สอง ชั้นสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นของเราเนี่ยสร้างเสร็จแล้วเราจะมาพร้อมเปิดบ้านรีวิวให้ทุกคนได้รับชมกัน ก่อนจบคลิปไปนะคะ ขอฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เช่นเคยนะคะ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องทางเราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ